สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ บรรยากาศในขณะนี้ เชื่อว่าเสียงต่างๆไม่ใช่เฉพาะในห้องส่งแต่ว่าทั่วทั้งประเทศหลายหลายคนรู้จักเป็นแฟนของคุณกันเก่งก็คงจะเชียร์เต็มที่แต่หลายๆคนที่ไม่รู้จักก็เชียร์เต็มที่แน่นอนเพราะว่าผู้ที่มาเล่นยกสยามแล้วมาถึงตรงนี้ได้ถือว่ามันน่าเชียร์มากแล้วก็ลุ้นอยากให้แตกเพราะว่าคู่นี้นะฮะสิบข้อเลือกแจ็คพอตออกมาได้เป็นหนึ่งล้านบาทต้องการอีกสองข้อจากนี้ไปเท่านั้นนะฮะได้มาแล้วแปดรางวัลของเรานะฮะมีทั้งเงินล้านบ้านรถนะฮะรถเป็น Toyota New Vios นะฮะ หนึ่งจุด ห้า จี Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา ก่อนจะไปถึงนั้นอย่าลืมนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เชื้อเชิญนะฮะร่วมงานห้าปีโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะครับเชิญชมนิทรรศการนะฮะการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์ศิลปาชีพเก้าศูนย์สี่และชมรมสายใยรักแห่งครอบครัวจากทุกจังหวัดเลยทุกปีคนแน่นมากนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรีบไปในปีนี้เลยและของนี่เป็นของที่คัดมาแล้วอย่างดีเยี่ยมๆราคาถูกมากๆ เจ็ดถึงสิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับฮเจ็ดฮแปด เอาแล้วครับคราวนี้คุณเก่งพร้อมแล้วฮะ
ครับผม
ผ่านมาแล้วแปดพร้อมนะครับนี่คือข้อที่ เก้าครับ เอาละผ่านข้อนี้ไปให้ได้ครับ แล้วเหลือเพียงข้อเดียวเรามีบทเพลงให้ฟังก่อน ฟังแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
มาครับ อ่า ได้ยินอยู่บ่อยๆ
ได้ยินบ่อยครับ
นะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้มีการเน้นด้วยนะ
อันนี้เปิดทุกๆเช้าของโรงเรียนผม
เน้นไปคำว่าหลับไหล เพลงนี้คุณคุณนะ
ครับ
เออแล้วหลับทำไมต้องไหลด้วยอ่ะ
ก็แบบ
เออ
กิ้งไหลลง
เออ เอาละประเด็นนี้แหละ นี่คือข้อที่เก้าแล้วนะฮะไปให้ได้นะครับถามว่า หลับไหลหลับไหลหลับไหลคำว่าไหล
หลับไหล
ในหลับไหลแปลว่าอะไรครับ กอไก่ครับแปลว่า ยาวนาน หรือขอไข่ครับไหลในหลับไหลคำนี้แปลว่าละเมอครับ หนึ่งนาทีนะฮะถ้าผ่านได้เหลือข้อสุดท้ายแจ็คพอตเลยนะครับจับแล้วครับ
คือผมรู้สึกช่วงนี้จะเรียนอยู่ช่วงมต้นนะครับอันนี้ ไม่แน่จำไม่ ไม่ชัดเหมือนกันแต่ผมเคยเข้าใจว่าคำว่าหลับไหลเนี่ยเป็นคำซ้อนครับ
ซ้อนเสียงดิหลับไหลเป็นคำซ้อนเสียง
กรณีนี้คำว่าหลับก็คือเป็นการหลับนอนใช่ไหมครับ
อ่า
ละเมอก็คือก็ยังหลับอยู่ครับ
อืม
เป็นความหมายเหมือนกันมาสองคำมาติดกันเป็นคำซ้อนนะครับ
อืม อืม แล้วเราจะไปทางไหนดีแล้วไหลนี่จะไปยังไงดีล่ะ
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นละเมอครับ
ในใจคิดว่าไปทางละเมออยู่
ครับ
น่าจะเป็นละเมอป่ะวะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นยาวนานคำนี้จะกลายเป็น
อ่า
เป็นคำผสมแล้วก็
อ่า
หลับ ไหลลุ่มหลง
ผมคิดไปทางละเมอมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำซ้อนนะครับ
ในในใจขณะนี้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ไปฟังเขาแล้วนะ
ครับ
เอานะคุณกันสิบวินาทีที่สำคัญนะครับคุณกันเชิญครับ
ผมคิดว่าคำว่าหลับไหลเนี่ยพี่เก่งเป็นคำซ้อนแต่ว่าเป็นคำซ้อนเสียงนะครับก็คือหลับหลับกับไหลใช่ป่ะแต่ว่าน่าจะเป็นความหมายเนี่ยใกล้ๆเคียงกันนะผมว่าน่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นละเมอเหมือนกันนะพี่
เอาละตรงกันอยู่ ตรงกันอยู่ ระหว่างนี้ก่อนเราจะเริ่มรายการ มีคุณพ่อมานั่งเชียร์อยู่ด้วยนะ
วันเกิดคุณพ่อด้วย
วันที่เราถ่ายทำรายการ
ครับ
วันเกิดพ่อด้วยนะ Happy Birthday นะครับคุณพ่อนะครับ
Happy Birthday คุณพ่อครั บ
Happy Birthday นะฮะ ลูกลูกเก่งกำลังจะหาของขวัญ
รู้สึกมากครับ
Happy Birthday ให้พ่อเป็นหนึ่งล้านบาทอยู่นะครับ เอาละฮะเชิญต่อครับข้อมูลตอนนี้ตรงกันคำตอบตรงกันอยู่ครับ
แต่ถ้าเป็นซ้อนเสียงนี่มันก็ต้องไม่เป็นละเมอสิ อืม หลับไหล ไหลจะเป็นยาวนานได้ไหมอ่ะ หลับไหลถ้าเราพูดเป็นนะมัน นอนหลับไหล นอน ยาวๆอย่างเงี้ยเหรอ
หลับไหลมันน่าจะเป็นแบบว่า หลับหลับละเมออะละเมอเป็นสิ่งที่เราไม่เป็นความจริงไง
ไหลนะ ผมขอตอบครับ
มันอยู่ที่ความกล้าหาญขอตอบแล้วนะฮะว่าจะกล้าตอบไปทางด้านไหนนะครับเพื่อเดินทางไปแล้วมาถึงข้อนี้ข้อที่เก้าสุดท้ายแจ็คพอตครับ
ละเมอ
หลับไหลลุ่มหลงคำว่าไหลในหลับไหลแปลว่าพร้อมนะครับตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ
คือ
ละเมอครับ
ขอไข่ละเมอตรงกันนะฮะแล้วเลือกตอบตามกันนะครับถ้าถูกเหลือข้อเดียวนะครับมาดูผลนะครับคำตอบนะครับ คำตอบ จะไปสู่รอบแจ็คพอตได้หรือไม่หรือมาถึงตรงนี้ก็มหัศจรรย์พันลึกแล้ว Happy Birthday สำหรับพ่อหรือไม่ ตอบคือ ถูกต้องนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้โห ว่าการอยากจะบอกอะไรบ้างก่อนให้คุยกันก่อน
อยากให้คุณครูภูมิใจครับว่าเป็นคำซ้อนครับ
สิทธิ์มีครูทั้งนั้นเลยเป็นไงบ้างเอาพูดเชิญเชิญคุยกันเลย
ไหนการละเมอให้พี่ดูหน่อยการละเมอให้พี่ดูหน่อย อันนี้มันหลับแล้วไหล
ระเบิดไม่ต้องพูดออกมานะระเบิดคือการพูดออกมาโอ้ถือว่าประสานกันได้อย่างดีมากๆเลยท่านผู้ชมเก้าข้อแล้วนะครับ
เออ
เหลือข้อสุดท้ายข้อเดียวนะเพื่อแจ็คพอตแตก อธิบายความอย่างนี้ครับท่านผู้ชมคำว่าไหลในหลับไหลนะฮะราชบัณฑิตยสถานนะครับสันนิษฐานว่าหมายถึงละเมอเพราะภาษาลาวมีคำว่าไหลสะกดด้วยสระไอไม้ม้วนอย่างนี้นะครับหมายถึงละเมอหรือพูดเวลาเผลอก็คือละเมอนั่นเองเอานะครับเก้าข้อนะครับถูกต้องนะครับ
iPhone โฟร์ Woody เลือก True Move New Vios Make it happen.
หลายๆอย่างที่เราทำไปอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราอยากที่จะ มาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็อยากจะมอบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้คุณพ่อครับ
โอ้โห แตกไม่แตกมีผลไหมครับไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ยแต่ตะกี้ตอนนั่งรถมานะแบบบรีฟมาผม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เจ็ดถึง ครู ใช้ร้อยชิงล้านกิจกรรมจากครูนะครับเพื่อขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการต่างๆในเครือของทรูนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทได้รับอะไรนะครับหนึ่งสิทธิ์นะครับเพื่อชิงรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่นี่ทุกวันเลยนะครับยิ่งใช้มากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเพียงลงทะเบียนนะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ครั้งเดียวก็มีสิทธิ์รับรางวัลชิงรางวัลกันไปได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะว่าครั้งนี้ใครจะโชคดีนะครับเอาละครับมาลุ้นกันนะฮะแจกทุกวันครับแจกทุกวันเอานะครับมากันเยอะแยะมากมายนะครับผู้โชคดีฟับโอ้โหลอยเข้ามือแล้วครับเรียบร้อยได้แล้วนะครับยินดีด้วยนะฮะตรวจสอบรายชื่อได้ที่หน้าจอเลยนะครับยินดีด้วยนะครับและใครที่พลาดโอกาสวันนี้นะครับแจกกันทุกวี่ทุกวันแต่ต้องลงทะเบียนนะอ่านะครับรวมทั้งยังมีรางวัลนะฮะให้ชิงรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับติดตามรายละเอียดก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูคอร์ป นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ slash lucky draw นะครับแล้วก็หมดเขตรับชิ้นส่วนนั้นสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้นะครับทรูใช้ร้อยชิงล้าน
iPhone โฟร์ Woody เลือก True Move Cotton ไม่มีรอยต่อ Premier Satin รสดีเมนูน้ำแดง
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับรสดีเมนูน้ำแดงแว็กซี่มีนาครีมสำหรับผิวหน้าและโตโยต้านิววีออสครับ
วันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อครับแล้วก็ วันนี้ก็ตั้งใจอยากที่จะให้คุณพ่อมาเชียร์ด้วยแล้วก็คือ หลายๆอย่างที่เราทำไปอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราอยากที่จะ มาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็อยากจะมอบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้คุณพ่อครับ
โอ้โห คุณพ่อครับคุณพ่อ แตกไม่แตกมีผลไหมครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ลูกลูกทำได้อย่างเต็มที่นะครับ
โอ้ยแต่ตะกี้ตอนนั่งรถมานะแบบบรีฟมา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ว่านั่นคือสิ่งที่จะให้ดีที่สุดไปนะฮะแต่ผลออกมาเป็นอย่างไรไม่เป็นไรนะคุณพ่อนะ นะโอเค
ผมจะช็อกก่อนไหมเนี่ย
มาดูครับวินาทีสำคัญนะท่านผู้ชมหนึ่งล้านบาทสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่ที่สามหรือไม่พร้อมไหมครับ
ครับ
นี่คือข้อสำคัญนะครับ แจ็คพอตแตกหรือไม่หนึ่งล้านบาทนี่คือข้อที่ สิบครับ พร้อมนะครับ เคย ได้ยินสำนวน คนหลักลอยไหม
เคยครับ
นะคุณพ่ออาจจะพูดหรือเปรียบเทียบคนอื่นมาให้เราฟัง
เปรียบเทียบผมเนี่ยแหละครับ
เป็นคนหลักลอยหรือว่าเห็นไหมคนนู้นคนนี้เป็นคนหลักลอยเออไหนนะฮะ
คนหลักลอยไม่เคยได้ยินครับ
คนหลักลอยหมายถึงคนที่ไม่มีที่อยู่ ที่พึ่งพิงเป็นประจำ นะ
ครับ
ก็หลักลอย สำนวนนี้มีที่มาจากหลักที่ใช้ผูกสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ถามว่าสำนวนคนหลักลอยมีที่มาจากหลักผูกอะไรครับ กอไก่นะครับ เรือ ขอไข่นะครับ สัตว์
โอ้
หนึ่งล้านบาทครับหนึ่งนาทีจับเวลาครับข้อเดียวครับ
ถ้าผมคิดคิดตอนแรกเลยที่พูดพูดหลักร้อยขึ้นมาผมก็คิดคิดเลยว่า ต้องเป็นหลักทุ่นที่อยู่กลางทะเลแน่ๆเลยครับ
ผมว่าเป็นเรือ
คือเรือเนี่ยเราจะเห็นว่าการมี ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะเป็นสมอเรือถ้าเราจะผูกใช่ไหมครับ
มันน่าจะเป็นผูกเรือไว้ไม่ให้แบบว่าไปไหนมาไหนวะ
แต่หลักนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ผูกเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นยึดอยู่กับที่ถ้าเราคิดว่าเราไปผูกสัตว์อะแล้วสัตว์เคลื่อนที่ได้กลายเป็นหลักที่เดินได้
ในใจขณะนี้ไปได้ไหมว่าจะไปทางไหนมากกว่ากัน
ผมอยากตอบสัตว์
อยากตอบสัตว์นะฮะในใจไปทางสัตว์มากกว่านะ
ครับ
อ่าฟังกลับมาที่เขาก่อนนะ
ครับ
คุณกันครับนี่คือสิบนาทีที่คุณจะได้หนึ่งล้านบาทนะฮะขอข้อมูลนะครับเชิญครับ
ผมผมอยากตอบสัตว์นะครับพี่เก่งผมเชื่อพี่เก่งนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับแล้วแต่พี่เก่งผมรักพี่เก่งครับ แต่ว่าจริงๆแล้วกอไก่เนี่ยมันก็นำโชคกอไก่กันเก่งอ่าอย่าลืม
โอ้โห ดูทิ้งท้ายไว้ซะเอาวิเคราะห์เอาวิเคราะห์ที่เขาพูดก่อนที่ว่ายังไงตอนนี้แปลว่ามันมันก็ไม่ชัดเจนใช่ไหม
ไม่
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมข้อสุดท้ายแล้วนี่เอามาลงมาสองคนเลยได้ป่ะครับ
คุณกล้าขอขนาดนี้เลยเหรอ กัน ครับลงมาเลย คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ที่เล่นมาทั้งหมดนะครับเพื่อเวลานี้นะครับ ไม่ได้อะไรเลยหรือหนึ่งล้านบาทนะครับคำตอบนะครับ